สวัสดีครับสวัสดีครับผม โอเคภาพชัดนะ สวัสดีครับสวัสดี สมาชิกสวัสดีลูกค้านะครับ แล้วก็ผู้ชม นะครับวิดีโอนี้คลิปนี้นะครับผมวันนี้พามาอัพสต็อกกันหน่อยนะครับผมเดือนมกรานะห่างหายไปนานเลยนะครับผมตอนนี้เกรด A เกรด B นะครับผมเหลือจะเป็นรถเกรดทั่วไปนะครับมีเข้านะครับหลายคันเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมโอเค อ่า โอเคครับ นี้พามาชม รถออโต้กันก่อนนะครับผม PCX PCX เข้ามา เยอะเลยนะครับตอนนี้แล้วก็ เอ็น แม็กซ์ โฉมใหม่ด้วย นะครับหนึ่งร้อยหกสิบ หลายสีนะครับผมแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบไฟสองชั้น นะครับมี แอล อี ดี ตัวแรกเพิ่งเข้ามาเตาแก๊สอยู่คันหนึ่งนะครับยังไม่ได้ทำราคาเลยนะตัวนี้ สีแดงนะครับผมเอาเบาะไปหุ้มอยู่นะครับแล้วก็ ไฟสองชั้นมีอยู่สามคันสีเทาหน้าดำเทาล้วนแล้วก็สีน้ำเงินล้วนนะครับผม แล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบนะทั้งตัว เอ บี เอส ไม่ เอ บี เอส นะครับ นี้ตัวธรรมดาสีดำแบบนี้นะครับผม ซื้อผ่อนได้จัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์นะส่งอยู่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับผมส่วนมากเรทใกล้กันนะลูกค้า ตัว PCX อ่ะอย่างตัวสีแดงตัวนี้ เอ บี เอส อ่ะ เอ บี เอส เอ บี เอส ลูกค้าฟรีดาวน์เหมือนกันส่งอยู่ สองพันแปดร้อย ใกล้เคียงเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ เอ บี เอส มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่คันเลยนะครับแล้วก็ตัวธรรมดาสีดำด้านในมีอีกนะครับผมมีให้เลือกหลายสีแล้วก็ PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ ไฟสองชั้นนะครับผมมี แอล อี ดี เข้ามาคันหนึ่งอย่างไฟสองชั้นลูกค้าซื้อจัดไฟแนนซ์ ตอนนี้ตั้งราคาไปแล้วสองคันน่าสีเทา ดาวพันเดียว ส่งระยะสั้นอยู่ สามพัน บาทอ่าอยู่ สามพัน นะครับแต่ดาวพันหนึ่งนะ ส่วนคันนี้โหลดหน้ามาแต่งมานิดนึงนะครับผม พอสวยงามแบบนี้ไฟสองชั้นดาวพันหนึ่งเหมือนกันส่งอยู่ สองพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็มีตัว แอล อี ดี ตัวนี้รอตั้งราคาใครสนใจทักได้ก่อนตัวนี้เตาแก๊สนะครับผม เอ็น แม็ก เอ็น แม็ก สีดำเข้าใหม่มีสีแดงสามคันนี้นะครับผมราคามาครบหมดแล้วนะครับสีแดงตัว Y Connect ทั้งสามคันเลยลูกค้าราคาเริ่มต้นนะครับตัว สีแดง นะครับผมสดนะครับผมราคาเนี่ยจัดไฟแนนซ์อยู่ฟรีดาวน์เหมือนกัน ถ้าผ่อนระยะสั้นก็ สามพันสามร้อย นะครับผมฟรีดาวน์ ถ้าเป็นตัว นี้อ่าสีแดงเหมือนกันตัวนี้ Y Connect นะลูกค้าฟรีดาวน์นะลูกค้าส่งอยู่ สามพันหนึ่งร้อย นะครับ ประมาณนี้เลยตอนนี้สีแดงสามคันซื้อได้ทั้งสามคันมีประกันตัวรถให้ครบๆนะครับผม ฟีโน่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้อซี่ลวด สีเขียวนะครับตอนนี้สีเขียวแล้วก็สีแดง อ่าเอาให้ดูฟีโน่ก่อนฟีโน่ฟรีดาวน์นะส่งอยู่ประมาณ พันสี่ พันห้าร้อย นะครับผมหรือจะวางดาวก็ได้อันนี้แล้วแต่ลูกค้านะ บางท่านอยากดาวสมมุติว่าดาวสัก สี่พัน อ่า ส่งอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับผมสำหรับฟีโน่ไฟสองชั้นพวกนี้เป็น มือสองเกรด A หมดนะครับลูกค้าไม่มีรถป้ายแดงขายเลยนะ สีขาวตัว นี้สองคันนี้นะครับผมตัว ท็อปนะครับตัวนี้มี idling นะอย่างคันนี้ลูกค้าดาวอยู่อ่ะถ้าจะดาวดาว ห้าพันห้าร้อย ส่งอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจะเป็นตัว idling นะครับผม ตัวท็อปสุดฟีโน่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาดูด้านในด้วยสีแดงนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดู SCOOPY นะครับอย่างตัวสีแดงแบบนี้นะครับล้อซี่ลวดสภาพเกรด A นะลูกค้าฟรีดาวส่งอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับมีหลายคันซื้อสดก็ได้นะซื้อสดก็ หรือจะซื้อเป็นจัดไฟแนนซ์ก็แล้วแต่ลูกค้าละสะดวกยังไงได้หมดเลยนะครับผมมาดู SCOOPY กัน SCOOPY มีโฉมปัจจุบัน โฉมปัจจุบัน ลูกค้าซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับผมอย่างสีครีมอ่า สีครีมแบบนี้ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวอยู่ส่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับหรือจะเป็นแบบนี้นี่สีฟ้าครีมแบบนี้นะสีใหม่นะครับผมอย่างนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ดาว สองพันห้าร้อย ส่งอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม อันนี้เอาให้ดูหมวด SCOOPY กันก่อนนะเดี๋ยวก็ไปดูฝั่งนี้นะครับผมรถเกียร์แล้วด้านในเราไปดูรถออโต้กับรถเกียร์อีกนะครับผม MSX มีจะเป็นไฟสองชั้นหรือจะเป็นกรอมลูกค้านะเลือกได้ทั้งหมดนะครับผม อ่าอย่างตัวกรอมดาว หกพัน ส่งอยู่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะราคาเงินสดก็เบาๆนะครับผมสี่ประมาณสี่กว่าๆนะครับผมแต่ได้เป็นเกรด A ตัวท็อปเลยนะครับผมหรือจะเป็นแบบนี้ไฟสองชั้น สองหมื่น กว่าบาทนะครับผมจัดไฟแนนซ์ลูกค้าดาวอยู่พันเดียวส่งอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผมมีสองกว่าสามกว่าสี่กว่าแล้วแต่สภาพลูกค้าเลือกซื้อกันได้นะครับผมอันนี้สีส้มจัดไฟแนนซ์ดาวอยู่ หนึ่งพัน ส่งอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทนะครับผมแล้วก็มาดูรถทรงสปอร์ตคันใหญ่กันหน่อย นะครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย ใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นสี่พัน ส่งอยู่ สี่พันหกร้อย นะรถสวยมากรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม Z สี่ร้อย เอ็ม ที นะครับมี เอ็ม ที ศูนย์สาม และก็ เอ็ม ที หนึ่งห้า คันนี้ วันนั้นถ่ายรูปลงไปให้ดูแต่งมาแบบว่าครบหมดแล้วลูกค้านะจ๊ะคือเรียกว่าซื้อไปไม่ต้องแต่งไม่ต้องแต่งนะสวยเลยอย่างนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ดาวพันเดียวนะส่งอยู่ที่ สองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมไปดูด้านในต่ออีกแถว เดี๋ยวไปดู MSX ยังไม่หมด MSX มีไฟกลมอีกนะไฟกลมไฟกลมไฟกลมดาวพันเดียวนะส่งอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเก็บงานนะครับเรียบร้อยหมดแล้วก็ สองหมื่น หน่อยๆนะครับผมหรือจะเป็นไฟสองชั้นแบบนี้ลูกค้าซื้อ MSX ตัวไฟสองชั้นราคา สองหมื่น กว่าบาทแบบนี้นะครับอันนี้ก็ซื้อได้จัดไฟแนนซ์ตัวนี้ ดาวอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับส่งอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาท แล้วก็เป็น Yamaha Finn โอ้หลายคัน Yamaha Finn Finn มีทั้งตัวล้อเหล็กแล้วก็ตัว ล้อแม็กนะครับผมจะเป็นสตาร์ทมือนะอย่างตัวล้อแม็กตัวท็อปสีแดงด้านแบบนี้ลูกค้าสวยๆนะครับผม Yamaha Finn ลูกค้าซื้อในราคาเขาเรียกอะไรเกรด A วิ่งน้อย สามหมื่น กว่าบาท ถูกกับรถใหม่เป็นหมื่นหมื่นกว่าบาทเลยนะครับผมได้สภาพสวยเหมือนรถใหม่เหมือนกันลูกค้าจัดไฟแนนซ์ดาวอยู่ สามพัน ส่งอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมโดยประมาณนะสำหรับ Yamaha Finn ไปดู Dream Dream ไฟเหลี่ยม Dream ตอนนี้ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะลูกค้าสีน้ำเงินสีแดงอะไรพวกนี้ไฟเหลี่ยมไฟกลมนะครับผมอย่างสีน้ำเงินคันนี้อ่ะ ลงล้อเปลี่ยนยางเก็บงานเต็มระบบนะครับผม จัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับแบบนี้แล้วก็นี่มาดูด้านในกันนะครับผม เยอะมากนะ ถ้าเป็น Dream ไฟกลมอ่า Dream ไฟกลมลูกค้าโอ้โหป้ายผ่อนเยอะมากเลยจัดได้หลายสถาบันนะครับผมอ่ะเอาจัดน้อยสุดแล้วกันดาว สองพันห้าร้อย นะส่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทแบบตากลมแบบนี้ลูกค้าซื้อพวกนี้เป็นพวกรถเกรด A เกรด B ลูกค้าซื้อแบบว่าไม่ต้องเอาเรียกอะไรได้รถสภาพค่อนข้างใหม่เลยนะครับผมแต่เป็นในราคามือสองนะครับผมก็เลือกซื้อได้หรือจะเป็นแบบไฟเหลี่ยมแบบนี้ดาวอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ส่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่า อันนี้ก็ลอง มาเลือกชมลองขับได้ทุกคันนะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านในต่อตระกูล Wave หนึ่งร้อยสิบนะมีโฉมโฉมเก่าโฉม แอล อี ดี นะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอ่าไปดูด้านในครับแอร์หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวนี้มี แอล อี ดี อยู่หลายคันนะทั้งตัวล้อซี่ลวดแล้วก็ล้อแม็กตัวท็อปนะครับลูกค้า นี่หรือจะเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเป็น แอล อี ดี ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นตัวดิจิตอลแบบนี้จัดไฟแนนซ์ คันนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถประมาณ สี่พัน บาทส่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับปีใหม่ๆสภาพใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นตัว อ่าสีเทาตัวท็อปอ่าสีเทาตัวท็อป แอล อี ดี แบบนี้ ลูกค้าตัวนี้ ห้าพัน นะส่งอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผมถ้าเป็นตัวมีเลือกหลายคันมากนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีล็อตใหม่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากับหนึ่งร้อยสิบ ไอ เข้าอีกนะครับผมนี่ก็มาเลือกมาเลือกซื้อได้แล้วก็มาลองขับได้อย่างตัวนี้นี่สีดำสีดำล้อซี่ลวดอ่าสตาร์ทมือแบบนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะ ดาวเท่าไหร่ ดาว สองพันห้าร้อย ส่งอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทแบบนี้นะครับผม แอล อี ดี เกรด A เกรด B มีหลายคันนะครับผม นี่เลย หนึ่งร้อยสิบ ไอ มีเยอะมากนะครับผม ทั้งตัวดิจิตอลไม่ดิจิตอลนะนี่แล้วแต่ลูกค้าเลือกซื้อเลยนะ แล้วแต่นะครับผม จะเป็นล้อเหล็กสตาร์ทมือหรือเป็นล้อแม็กตัวท็อปนะครับผมมีสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับแป๊บนึงครับ อ่าแอดมินแอดมินดูลูกค้าหน้าร้านด้วยครับผม อ่า อย่างตัวนี้ลูกค้าดาวสี่พัน ตัวท็อปล้อแม็ก นะครับ นี่ครับออกแป๊บนึงนะครับ ลูกค้ามาหน้าร้านอ่า ส่งอยู่ที่ประมาณ พันสี่ร้อย บาทแบบนี้เลย แอล อี ดี ตัวท็อป หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับผมรถราคาถูกกว่ารถใหม่มาเป็นหมื่นแล้วนะนะครับผมหรือจะเป็นตัวเก่าก็มีนะที่เป็นตัวไฟธรรมดานะครับผมที่ไม่ใช่ แอล อี ดี อ่าผมให้เลือกดูอีกคันหนึ่งอย่างคันสีน้ำเงินคันนี้ ลูกค้าดาว สามพันห้าร้อย ส่งอยู่ที่ประมาณ พันสี่ร้อย บาทอ่าเป็นตัวท็อป ตัวท็อปล้อแม็กสตาร์ทมือนะครับผมมีให้เลือกหลายสีนะแล้วล็อตใหม่ก็มีสีให้เพิ่มด้วยนะครับพรุ่งนี้มานะเดี๋ยวมาดูกันมาดูด้านในต่อ Scoopy ออโต้นี่มา โอ้นี่สี่สองสี่สองนี่ลายเรียกว่าลายใหม่ๆปีใหม่ๆแล้วนะอย่างคันนี้นะลูกค้าจัดไฟแนนซ์รถอ่าเป็นรถมือสองเกรด A นะลูกค้าจัดไฟแนนซ์อยู่ดาว สามพันห้าร้อย นะส่งอยู่ พันเจ็ดร้อย นะครับผมประมาณนั้นนะ เนี่ยลายใหม่ๆเลยสี่สองเนี่ยอย่างนี้นะครับผม ดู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 แป๊บหนึ่งนะ ดาวเบาๆ สามพันห้าร้อย ไปนะครับส่งอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับรถทุกคันประกันตัวรถให้ดูแลหลังการขายให้แล้วเกรด A เกรด B ลูกค้าได้รถปีใหม่กิโลน้อยไปเลยนะ หรือจะเป็นตัวเก่าแบบนี้ก็มีอันนี้เป็นตัวแรกเลยนะสำหรับ Scoopy นะคันหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก สองหมื่น นะครับผมโดยประมาณ Spark Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวเก่านะครับผม Cubic จี ที นะครับผมคลิก แอล อี ดี หรือจะเป็นคลิกตัวใหม่ คลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะลูกค้าคันหนึ่ง สามหมื่นกว่าบาทอันนี้จะเป็นรถเกรด C เกรดอ่าเกรดประมาณเกรด B เกรด C นะครับผมสภาพประมาณนี้นะ สามหมื่นกว่าบาทนะคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแต่ถ้าเป็นคลิกหนึ่งร้อยหกสิบแบบนี้สภาพเกรด A นะลูกค้ารถปีสองพันยี่สิบสองลูกค้าฟรีดาวนะส่งอยู่ สองพันสี่ร้อย บาทประมาณนี้นะครับผมได้สภาพนี้ไปเลยเกรด A เกรด B นะแล้วก็มีแกรนด์ฟิลาโน่ลูกค้าเข้ามาใหม่เป็นโฉม นี่เลย ไม่ใช่โฉมนู้นนะอันนั้นโฉมเก่านะเป็นไฮบริดเก่านะอันนี้ไฮบริดปัจจุบันนะลูกค้าตัวนี้ ป้ายผ่อนยังไม่มานะครับผม ห้าหมื่น กว่าบาทเองรถปีสองพันยี่สิบสามนะครับผมใครหานะเทียบราคารถใหม่นะซื้อเกรด A แบบนี้นะครับผมได้ราคามือสองแล้วก็เบาๆด้วยแล้วก็ได้สภาพดีไปด้วยเลยนะครับผมแกรนด์ฟิลาโน่นะมีหลายสีนะครับผม เขียวน้ำเงินอ๋อดำไปนะดำแดงแล้วก็สีแดงนะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนได้นะลูกค้าเดี๋ยวผมดูป้ายผ่อนให้ก่อน นะครับผมแบบสีดำแดงแบบนี้ลูกค้า ดาว สองพัน ผ่อน สองพัน นะครับผมแบบนี้สวยๆนะ ให้ดูก่อนนะเป็นตัวอย่างนะครับผมหรือจะเป็นสีน้ำเงินอ่าดูสีน้ำเงินนี่ สีน้ำเงินนี่น่าน่าจะดาวประมาณสักสี่ห้าพันนะตัวนี้นะครับผมผ่อนพอกันเลยกับคันเมื่อกี้นะครับผมสีเขียวอ่า พาสเทลนะครับผมพวกนี้ไฮบริดหมดนะถ้าไม่ใช่ไฮบริดจะถูกกว่านี้อีกนะครับผมตัวนี้เป็นพวกไฮบริดหมดแล้วดาว สองพัน ส่งอยู่ สองพัน เหมือนกันกับคันเมื่อกี้เลยนะสีเขียวแบบนี้นะแล้วใครหารถ ทรงออโต้ตัวใหญ่นะครับผมราคาเบาๆนี่ จี พี เอ็กซ์ โดนนะลูกค้าวันนั้นแจ้งราคาไปเท่าไหร่เท่าไหร่ลืม สามหมื่น สามหมื่นเก้าพันเก้า สามหมื่นเก้าพันเก้า เบามากลูกค้าได้เป็นตัวเตาแก๊สด้วยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเตาแก๊สก่อน นี่ครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะซื้อที่ไหนไม่ถูกมาซื้อที่นี่ได้ตัวได้ได้ถูกนะราคานี้เรียกว่าถูกแล้วไปดูซูเมอร์ต่อ ซูเมอร์ตอนนี้มีตัวเก่าเข้าสองคันหนึ่ง สองนะครับผมและเป็นตัวดิจิตอลคันนี้หนึ่งคัน ดิจิตอลคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย เองนะครับผมถ้าเป็นตัวซูเมอร์ไมดิจิตอลหรือจะเป็นคันสีเขียวเพิ่งซื้อเข้าเมื่อวาน ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ลูกค้าเอาไปคิดราคาให้เลยตัวนี้ สองเก้าเก้าได้ตัวดิจิตอล สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ได้ตัวดิจิตอลเอาไปเลยนะครับผม มาดูไอ้สองคันนี้ก่อน ไอ้คันนี้จองไอ้ไอ้คันนี้ไม่ขายคันนี้ไอ้ไอ้คันนี้นี่เออ ลูกค้าดูคันนี้นะวันนี้เพิ่งซื้อมานะอันนี้บอกราคาในไลฟ์สดยังไม่ได้บอกใครเลยนะครับผม ไมล์วิ่ง แปดหมื่น กิโลไมล์แท้แน่นอน แปดหมื่น กิโลตัวท็อปล้อแม็กสตาร์ทมือสภาพนี้ลูกค้าเอาไปเอาไปเอาไปเท่าไหร่วะแป๊บหนึ่งคิดก่อน ลูกค้าไป สองหมื่นสี่พัน นะ สองหมื่นสี่พัน ไปเบาๆนะแบบนี้ตัวท็อปล้อแม็กสตาร์ทมือ สองหมื่นสี่พัน นะครับนี่เรียกว่าขายกันในไลฟ์เลยนะเพราะยังไม่ได้ตั้งราคาให้กับกับทางแอดมินเลยนะครับผมโอเคนะวันนี้ก็พาดูครบๆนะแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยว เข้ามาใหม่อีกนะจะมีพวกหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า SCOOPY โฉมใหม่แกนเฟียโน่นะครับผม เอ็กซ์ เอส อาร์ เออ เอ็กซ์ เอส อาร์ พรุ่งนี้เข้าด้วยนะ เอ็กซ์ เอส อาร์ เข้าแล้วก็ R15 R15 โฉมก่อน new นะก็คือโฉม new นั่นแหละแต่ว่าจะเป็นโฉมไม่ใช่โฉมปัจจุบันก็คือเป็นตัวไฟเล็ก แอล อี ดี เหมือนกันนะครับผมยังไงก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผม ถ้าเกิดมีเวลาผมพามาไลฟ์สดดูอีกทีหนึ่งสิบห้าคันที่จะเข้าใหม่นะครับผมยังไงถูกใจลูกค้าแน่นอนนะครับโอเคนะครับฝากด้วยนะครับผมร้านชอเทียนชัยมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับจังหวัดอยุธยานะครับผมยินดีให้บริการนะครับใครซื้อรถมือสองนะครับมาดูได้เลยแล้วก็ใครอยากขายรถก็สามารถติดต่อมาได้นะครับโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมและไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ